สวัสดีครับผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับคนที่มีภาวะปวดส้นเท้านะครับอาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่าเมื่อมีอาการปวดส้นเท้าแล้วจะทำอย่างไรให้อาการปวดนั้นหายหรือให้อาการนั้นดีขึ้นซึ่งในคลิปนี้นะครับทางคุณหมอจะมาแนะนำวิธีการดูแลภาวะปวดส้นเท้าแบบคลิปเดียวจบฉบับเข้าใจง่ายครับเรามาฟังกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้าและอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับความเข้มข้นของเนื้อหาในตอนนี้นะครับจะอยู่ที่2เต็ม10ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่สามารถเขียนคำถามลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับซึ่งในที่นี้นะครับคุณหมอจะมาตอบคำถามทุกวันศุกร์ครับและเราก็ไปเริ่มรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับภาวะปวดส้นเท้ามากนะครับเป็นหายหายหรือเป็นมากจนไม่อยากจะเอาเท้าหรือส้นเท้าลงพื้นเลยนะครับเป็นภาวะที่ชีวิตประจำวันของคนคนหนึ่งจะเป็นได้นะครับแต่อาจจะสร้างความรำคาญและสร้างความหงุดหงิดหรือทำงานไม่ได้หรือบางคนปวด จนแม้กระทั่งเดินไม่ได้นะครับลักษณะโดยทั่วไปจะไม่มีอุบัติเหตุที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าก้าวเท้าแรกหลังจากตื่นนอนลงมาเนี่ยจะมีการปวดสูงและเกิดปวดเจ็บจี๊ดขึ้นมาเลยนะครับหรือบางรายที่เป็นหนักเนี่ย เดินทุกย่างก้าวนี่ปวดส้นเท้าตลอดเวลานะครับสาเหตุการเกิดส่วนใหญ่ๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าลักษณะของเท้าเราเนี่ยมีหน้าที่ยืนเดินวิ่งนะครับทำให้รับแรงกระแทกสะสมตรงบริเวณที่จุดเกาะของเอ็นต่างๆหรือแม้กระทั่งการเดินนะครับเช่นเรายกตัวอย่างของการเดินนะครับวงจรการเดินเนี่ยจะมีอยู่2ช่วงใหญ่ๆคือช่วงแรกนั้นช่วงที่เท้านั้นสัมผัสกับพื้นอีกช่วงหนึ่งคือช่วงที่เท้านั้นลอยจากพื้นนะครับดู point หลักๆคือช่วงแรกนะครับช่วงที่ส้นเท้าสัมผัสกับพื้นเนี่ยก็เกิดแรงกระแทกครั้งแรกนะครับก็คือเป็น shock absorber หรือแรงกระแทกทันทีครั้งแรกนะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ว่าทำไมเราถึงปวดส้นเท้ามากนะครับหรือเจอบ่อยมากกว่ากรณีอื่นเพราะว่าการเดินครั้งแรกของเราเนี่ยส้นเท้าเราจะลงก่อนเสมอนะครับพอส้นเท้าลงเนี่ยเกิดการกระแทกซ้ำๆตรงจุดหลังจากนั้นนะครับเขาเรียกว่ามีการทั้งแผ่นฝ่าเท้าเนี่ยเดินลงไป แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยจะมีการที่เรียกว่า heel off หรือ toe off เนี่ยคือเป็นการขึ้นของตัวเท้าเนี่ยจะมีแรงกระชากซ้ำๆของตัวบริเวณแผ่นผังผืดที่ฝ่าเท้าเนี่ยกระชากตรงส้นเท้าตลอดจังหวะแรกเนี่ยจะเป็นการกระแทกสะสมแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการกระชากสะสมทำให้จุดเกาะของตัวบริเวณของส้นเท้านั้นเกิดการอักเสบสะสมหรือมีผังผืดนะครับเมื่อมีการอักเสบสะสมซ้ำๆช่วงแรกเราอาจจะไม่เป็นอะไรเพราะว่าในช่วงอายุน้อยๆเนี่ยเอ็นตรงนี้หรือว่าแผ่น Plantar fascia เนี่ยของเรานั้นยืดหยุ่นได้ดี แต่พอเราอายุมากขึ้นแล้วไม่ได้บำบัดต่างๆเนี่ย ตัวแผ่นผังผืดเราจะเริ่มกรอบหรือแข็งขึ้น เมื่อมีแรงกระแทกซ้ำๆสะสมที่บริเวณตรงส้นเท้า และมีแรงกระชากสะสมเนี่ยก็จะทำให้เกิดการอักเสบหรือจุดเกาะนั้นเกิดการบาดเจ็บหรือกรอบหรือมีผังผืดได้ทำให้เกิดภาวะที่ปวดส้นเท้าเจ็บจี๊ดตลอดเวลานะครับ หลักในการที่จะลดแรงกระแทกสะสมกับแรงกระชากสะสมนี้เป็นหลักสำคัญมากสำหรับในการรักษาหรือป้องกันในกลุ่มของกลุ่มปวดส้นเท้าเรื้อรังสะสมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนอกจากอายุที่มากขึ้นหรือแรงกระแทกซ้ำๆเนี่ยอาจจะเกิดกับคนที่เป็นวัยกลางคนหรือวัยที่เริ่มทำงานระดับหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเกิดจากภาวะที่บางรายที่เกิดได้ง่าย เช่นอย่างเป็นในกลุ่มเล่นกีฬาที่มีแรงกระแทกหรือวิ่ง ซ้ำๆจะมีแรงกระแทกสูงนะครับ หรือคนที่มีภาวะน้ำหนักเริ่มขึ้นหรือน้ำหนักเริ่มเกินเนี่ยทำให้แรงกระแทกนั้นกดที่มีมากขึ้นนะครับ หรือภาวะที่ในคนที่ ไม่ชอบใส่รองเท้าหรือเดินเท้าเปล่า เวลาสัมผัสกับพื้น โอกาสที่จะทำให้เกิดการบาดเจ็บก็ทำได้ง่าย หรือในบางรายที่มีอาชีพที่ต้องยืนนาน เช่นคุณหมอผ่าตัด หรือว่าในกลุ่มของต้องยืนนานในแคชเชียร์ต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บตรงบริเวณนี้ขึ้นได้ง่ายนะครับ หรือในผู้สูงอายุที่ใช้มานานๆก็เกิดได้เช่นกัน เราจำเป็นต้องถนอมในกลุ่มของแผ่นผังผืดหรือแผ่นรองเส้นเอ็นหรือแผ่น plantar fascia เราให้เกิดความยืดหยุ่น และไม่เกิดแรงกดและแรงกระชากสะสมนะครับสำหรับกลุ่มอุปกรณ์ที่อาจจะช่วยในกลุ่มของลดแรงกระแทกกับแรงกระชากสะสมนะครับ ก็อาจจะแบ่งระดับการปวดออกเป็น 2 ระดับก่อนนะครับ อาจจะเป็นในกลุ่มเจ็บจี๊ดธรรมดาหรือปวดตลอดเวลานะครับ อันที่ 2 คือระยะเวลาที่เป็นเนี่ยเป็นเฉพาะตอนเช้าหรือว่าเป็นตลอดเวลานะครับ ส่วน 3 ระยะเวลาที่เป็นเนี่ยเป็นระดับหลักอาทิตย์หรือระดับหลักเดือนนะครับ ซึ่งถ้าเรา 3 อย่างมารวมกันเนี่ยมันก็จะบอกถึงความรุนแรงได้ว่าเราเป็นระดับไหนและควรใช้อุปกรณ์ระดับใดและการบำบัดระดับใดนะครับ ในกลุ่มที่อาจจะปวดมากนะครับ แล้วก็ระยะเวลานี้เป็นตลอดวัน แล้วก็ตั้งแต่ที่เป็นมานี้เป็นระดับหลักเดือนขึ้นนะครับ หรือหลักอาทิตย์หลายอาทิตย์ขึ้นเนี่ยกลุ่มอุปกรณ์ที่จะลดแรงกระชากกับแรงกระแทกสะสมได้เร็ว แล้วก็ลดแรงกระแทกได้สูงเนี่ยอุปกรณ์ในกลุ่มนี้อาจจะต้องเป็นในพื้นแบบลดแรงกระแทกสะสมอย่างนอกบ้านเนี่ยเราอาจจะใช้รองเท้าโพดาลุกซ์หรือว่ารองเท้า ลดแรงกระแทกตรงบริเวณส้นเท้าและแผ่นฝ่าเท้าสูงเนี่ยก็จะช่วยลด แรงกระแทกกับแรงกระชากได้สูงนะครับในบางรายที่บอกโอ้อยากป้องกันทั้งเอ็นร้อยหวายด้วยหรือทุกๆส่วนเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นในกลุ่มของรองเท้า Walker Boot แบบลดแรงกระชากกับแรงกระแทกได้นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ในนอกบ้านเนี่ยลดแรงกระชากกับแรงกระแทกได้เร็วนะครับส่วนในกลุ่มที่เป็นอาจจะเจ็บจี๊ดๆนะครับหรืออาจจะเป็นเฉพาะตอนเช้าแล้วเป็นระยะเวลาที่ไม่นานมากเนี่ยกลุ่มนี้ถ้าเกิดอยากลดแรงกระแทกได้เร็วก็อาจจะเป็นรองเท้าโพดาลุกซ์หรือรองเท้ารองช้ำนอกบ้านได้เหมือนกันหรืออาจจะเป็นในกลุ่มของ นุ่มส้นเท้านะครับก็ใช้กับรองเท้าผ้าใบเพื่อลดแรงกระแทกสะสมได้ดีเช่นกันนะครับส่วนในบ้านนะครับในกลุ่มที่เป็นสูงเนี่ยเราอาจจะใช้ Podalux ในบ้านได้เหมือนกันหรือเราอาจจะใช้ในกลุ่มของรองเท้าโพลีหรือรองเท้ารองช้ำในบ้านเพื่อลดแรงกระแทกสะสมในกลุ่มของกลุ่มปวดส้นเท้าเรื้อรังทั้ง ในบ้านนะครับก็คือจะเป็นในกลุ่มของเจ็บจี๊ดหรือเป็ดปวดนานๆเนี่ย รองเท้ารองช้ำในบ้านเนี่ยก็ช่วยลดแรงกระแทกได้สูงเช่นกันครับส่วนในรายที่ต้องการลดแรงกระชากเพิ่มเติมไปอีกนะครับจากการที่ปวดเรื้อรังและไม่อยากให้เป็นอีกเนี่ยในกลุ่มนี้เราต้องมีลดแรงกระชากสะสมเพื่อต้องยืดแผ่นฝ่าเท้านะครับกับตัวน่องเนี่ยตัวอุปกรณ์ที่เหมาะสมก็จะเป็นตัว Nice Splint Premium เพื่อใส่ในตอนนอนหรือนั่งดูทีวีนานๆเนี่ยก็จะช่วยยืดแผ่นฝ่าเท้าของเราแล้วก็ตัวน่องเพื่อลดแรงกระชากของตัว บริเวณส้นเท้านะครับถามว่าทำไมต้องยืดน่องด้วยเพราะว่าจุด ของน่องเนี่ยเอ็นจะไปต่อตรงส้นเท้าทำให้เกิดแรงกระชากสะสมทั้งแนวบนนะครับส่วนในตัวของแผ่นฝ่าเท้าจะเป็นแนวล่างทำให้ต้องยืดแผ่นฝ่าเท้าทั้งบนล่างก็คือในตัว Nice Splint Premium ก็จะเหมาะสมในอุปกรณ์ในส่วนนี้นะครับหรืออาจจะใช้ในเป็นตัวแผ่นยืดน่องหรือว่าในตัวเข็มขัดยืดน่องเพื่อยืดทั้งแผ่นฝ่าเท้าแล้วก็ตัวน่องได้เช่นกันครับส่วนการบำบัดอื่นๆที่ตัวเองทำได้นะครับอย่างเช่นในกลุ่มเราอาจจะใช้ในกลุ่มของการฝึกยืดน่องนะครับก็คือฝึกยืดกล้ามเนื้อน่องที่เข้ากับกำแพงในคลิปที่เคยบอกไปแล้วนะครับหรืออาจจะเป็นในกลุ่มของการแช่น้ำอุ่นตอนเช้าเพื่อให้เกิดการยืดนะครับก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับในกลุ่มของแนวทางการรักษาอื่นๆที่จะช่วยบำรุงหรือบำบัดในกลุ่มของการปวดส้นเท้าเรื้อรังอย่างเช่นในกลุ่มของ shock wave หรือการยิงเลเซอร์หรือการบำบัดด้วย คลื่นอัลตราซาวด์หรือคลื่นความถี่สูงของความเสียงนะครับก็เป็นอีก choice หนึ่งที่ช่วยในกลุ่มของ ปวดส้นเท้าเรื้อรังได้นะครับหรือในรายที่เป็นมากขึ้นมาอีกเนี่ย ใน choice ของการรักษาต่างๆเนี่ยอาจจะพบคุณหมอรักษาในกลุ่มของอาจจะใช้การฉีดยาพุ่งเป้านะครับเพื่อลดการอักเสบเรื้อรังตรงบริเวณส้นเท้าหรือหลักการบำรุงส้นเท้าหรือผังผืดที่ส้นเท้าเนี่ยอาจจะใช้ในกลุ่มของ prolotherapy หรือในกลุ่มของเกล็ดเลือดเข้มข้นนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยบำรุงรักษาในกลุ่มของในรายที่เป็นเรื้อรังหรือเป็นสูงสุดได้เช่นกันครับ ซึ่งหลักการรักษาส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นซ้ำเนี่ยเราต้องเป็นการลดแรงกระแทกกับแรงกระชากสะสมนะครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีอาการปวดส้นเท้าหรือรองช้ำนั้นลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับส่วนท่านใดนั้นต้องการซื้ออุปกรณ์เช่น Podalux Shoe นุ่มส้นเท้าหรือแม้กระทั่งรองเท้าโพลีนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะครับส่วนท่านใดต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าสามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วนทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าสวัสดีครับ